สวัสดีค่ะ บ่ายบ่ายใกล้จะเย็นแบบนี้นะคะสำหรับสาวๆที่อยากดูแลหุ่นสวยหุ่นกระชับ และที่สำคัญค่ะบำรุงผิวพรรณนะคะ วันนี้นะคะครูปาก็มาแนะนำเลยนะคะ SM สมส่วนของเราที่ขายดีตลอดกาลเลยนะคะ วันนี้นะคะครูปาก็จะมากินนะคะรสโกโก้และชานมค่ะ ผสมกันอร่อยนะคะอ่าใครที่แบบว่าไม่ชอบกินก็แยกกินนะคะ แต่สำหรับครูค่ะครูชอบความเข้มข้นนะคะ อันนี้โกโก้ของเรานะคะ ที่สำคัญนะคะ รสชาติของเราหรือส่วนผสมของเราเป็นสินค้าที่ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลค่ะ เพราะเป็นสินค้านะคะ บอกเลยว่ากินแล้วสุขภาพดีกินแล้วเห็นผลนะคะ ยิ่งนะคะ สาวๆนะคะ หรือใครที่อยากดูแลเรื่องหุ่นสวยผิวใสนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ควบคุมอาหารได้นะคะ บอกเลยว่า SM สมส่วนของเราเอาอยู่แน่นอนค่ะ ตัวโกโก้และชานมของเรามีส่วนผสมในการดูแลผิวพรรณด้วยค่ะคุณขานะคะ วันนี้นะคะอากาศแบบนี้นะคะ ฟินๆแบบนี้เราต้องกินค่ะ SM สมส่วนขาดไม่ได้เลย อร่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีสามรสชาตินะคะ มีกาแฟโกโก้ชานมค่ะ ที่มีให้คุณได้เลือกหลายๆคนชอบแบบรสชาติไหนสามารถเลือกได้เลยหนึ่งกล่องมีสิบซองสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ที่ทุกคนสามารถกินได้จับต้องได้ ถ้าคุณอยากกินเห็นเห็นผลคูณสองควบคุมอาหารค่ะ สินค้าของเราดีแน่นอนค่ะ ดีต่อใจแน่นอนกับ SM สมส่วนค่ะ ที่ขายดีตลอดกาล หุ่นสวย หุ่นกระชับ ผิวพรรณดีนะคะ รูปร่างดีต้องไว้ใจกับ SM สมส่วนค่ะนะคะสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะหา TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะ วันนี้เปิดแคมเปญนะคะ รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา คุณซื้อสินค้า สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ บาท คุณซื้อนะคะสินค้าเพียงหนึ่งชิ้น คุณสามารถกินจริง รีวิวจริง ด้วยตัวคุณเองส่งนะคะ รีวิวของคุณร่วมแคมเปญคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินหนึ่งล้านบาทเลยนะคะ ทุกคนค่ะ งานนี้พลาดไม่ได้นะคะ โอกาสดีๆ คู่กับสินค้าดีๆ แบรนด์ดีๆนะคะ ลองนะคะ ลองแล้วคุณจะหลงรักนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละไปกินต่อดีกว่า